เขาอยากได้ก็ให้เข้าไปเถอะโยม อย่าไปยื้อแย่งกัน จนชีวิตดูไร้ค่า จนดูไม่มีศักดิ์ศรี จนชีวิตไม่มีความสุข ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จริงๆแล้วสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของเราจริงๆ หรือว่าเราเข้าไปยึดถือเอง ว่ามันเป็นของเรา แล้วก็คิดไปเองว่าชาติที่แล้วเราคงสร้างไว้ จึงเป็นของเราและต้องเป็นของเรา จริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นของเราก็ได้ แต่เราไปโมเมเองว่าเป็นของเราแล้วก็ยึดถือไว้ แต่สุดท้ายเมื่อตายแล้ว ก็เห็นแบมือออก ไม่เห็นเอาเงินทองไปได้สักบาทเดียว ไม่เห็นเอายศถาบรรดาศักดิ์ไปได้สักนิดเดียว ไม่เห็นเอาความสวยความหล่อไปได้สักนิดเดียว ก็มีแค่ความดีที่คงอยู่กับโลกนี้ให้คนได้จดจำและรู้สึกชื่นใจกับความดีของเขา และรู้สึกสะอิดสะเอียนกับความชั่วร้ายของคนบางคนที่แบมือและตายจากไป เขาอยากได้ก็ให้เข้าไปเถอะโยม ให้เขาไปเถอะ อย่าไปแย่งกัน จนรู้สึกว่าชีวิตไร้ค่าเสียศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และที่สำคัญ ไม่มีความสุขเลยทั้งชีวิต เขาอยากได้ก็ให้เขาไป ปล่อยไป ใครปล่อยได้ก่อน ก็ไม่ต้องเจ็บอีกต่อไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ